ถ่ายคลิปเลยเหรอ
ถ่ายหน้าแว่นด้วยถ่ายหน้าแว่นด้วย
คลิปเลยเหรอ
ถ่ายกูเลยกูอายเขา
โอ้ซีโร่
เอาพ่ายแพ้
จอยสองนะครับ ฝั่งขวา เตรียมดูว่ามันแพ้ไง
เดี๋ยวขอแลกเฟซด้วย
<laughs> ที่จอยหนึ่ง
เดี๋ยวมีเครื่องอยู่เนาะที่บ้านมีเครื่องอยู่เนาะ
ไม่วันแรกเลย
เล่นวันแรกเลยเหรออ้าวนึกว่ามีเครื่อง ผมได้มอบตำราให้เกมนี้สนุกครับ มาเล่นกันเยอะสนุกดี
ไอ้นี่มันเก่งมาจาก อะไรนะ Super Street Fighter
คนละอย่าง
เล่นไม่เป็น
Super Street Fighter จะช้า
ใช่
นี่เร็วกว่าเยอะ
ขานี่มันเร็วมัน
มาดูความพ่ายแพ้ของแว่น ลงเฟซแน่มึงไอ้แว่น คอมโบ
โอ้ย รู้สึกว่าเรายิ่งกว่านายกันเนี่ย ตายอีกแล้วครับ
ต้องเริ่มเหมือนกัน
ต่อไปคือเวกเตอร์เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ซีโร่ก่อน ยังไม่ถึงพื้นเลยอ่ะ
สองตัว
เรารู้สึกเหมือนจะรู้ชะตาการตัวเองนะ
เราว่าเรานานกว่านายนะ
อย่าเข้าเตอร์รู้อยู่
อะไรใช่ในวงแหวนเหรอ
เอ๊ะขอบคุณฝั่งนี้นะ
ได้ครับ มีอะไรเด้ง